โอเคครับ สวัสดีครับ ผมนายบุญญานนท์ปริยาโพราม รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสามหนึ่งศูนย์สองเก้า นะครับ วันนี้เราจะมาทำเบาะจักรยานด้วยโปรแกรม SolidWorks นะครับ กดชิ้นงานใหม่ขึ้นมาครับ เลือกแบบ part ครับ เราไปที่ Top Plane ครับ Face bar Normal to ครับ เราเลือกการวาด Center Line นะครับ อย่างรวดเร็วครับ Smart Dimension ครับ เส้นนี้ยาว สองร้อยมิลลิเมตรครับ โอเคครับ ทีนี้เราจะลากขึ้นมาอีก หกเส้นด้วยกันนะครับ เอาครับ ตรงจุดกึ่งกลางมันจะเกิดความสัมพันธ์ครับ จะลำบากครับ สองเส้นสุดท้าย พีต้องเป็น center line นะครับ เราไปทำการ Smart Dimension นะฮะ ข้างล่างนี้ถึงจะเป็น นี่ครับ ส่วนข้างบนนี้จะเป็น ห้าสิบร้อย ที่ทำการ Smart Dimension ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ส่วนข้างบนนี้จะเป็น ร้อยหกสิบครับ ไว้เป็นกำหนดระยะห่างนะนี่เป็น นี่เป็นร้อยห้าสิบนะครับ ต่อไปเป็นหนึ่งร้อยและอันสุดท้ายนี้เป็น ยี่สิบห้า เมื่อได้ดังนี้นะครับ ไปที่คำสั่งอะไรอ่ะ three point arc นะครับ center point arc นะครับ เลือกแบบ three point arc นะครับ ลากที่จุดนี้ครับ คลิกนี่ คลิกนี่ครับ คลิกซ้ำอีกทีหนึ่งเราจะได้เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของวงกลมขึ้นมาครับ ครับ ต่อไปไปที่คำสั่ง spline เพื่อใช้ในการสร้างเส้นโค้งนะครับ นี่เราก็ลากวนไปที่ทุกจุดที่เราได้สร้างไว้เมื่อกี้นี้นะครับ โอเค ได้มางี้กด อี เอส ซี หนึ่งครั้งครับ นี่ทำการคลิกเลือกที่เส้นทั้งสามนะครับ ไปที่ Fit Spline ครับ ทีนี้เส้นที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ มันจะกลายเป็นเส้นเดียวกันทั้งหมด โอเค ถูกต้องครับ ต่อไปเราทำการ extrude นะครับ ขึ้นมา ยี่สิบห้ามิลลิเมตรครับ ทีนี้เราไปที่คำสั่ง draft นะครับ เลือกองศานี้ สิบห้า ครับ โดย neutral plane นี่เลือกข้างบนครับ ส่วน face draft นี่เลือกตรงนี้นะครับ รูปร่างจะออกมาเป็นอย่างนี้ต่อไปใช้คำสั่ง shell นะฮะ shell ให้มีอ่าครับ shell โดยให้ความหนา ห้ามิลลิเมตรครับ โอเคครับ ส่วนเป็นผิวที่ shell คลิกด้านบนนี้ครับ ถูกต้องครับ จะกลายเป็นรูปกลมๆอย่างนี้ครับ ต่อไปเนี่ยเราจะทำการสร้างพวกแกนภายในของเบาะนั่งครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ โดยเราจะต้องสร้าง plane ขึ้นมาให้ขนานกับ front plane นะครับ โดยสร้าง plane ให้ขนานขึ้นมาเป็นระยะ ยี่สิบมิลลิเมตร จัดไป โอเค เลือก normal to ครับ นี่เราจะสเก็ตกันบน plane นี้นะฮะ อืมเนี่ยหมายถึงเลือกเส้นตรงครับ ว่าจากจุดนี้ครับ ตั้งฉากขึ้นไปครับ โอเค นี้ไปที่คำสั่ง rib ครับ นี้เลือก rib แบบ both side นะฮะ เลือกอย่างนี้ เลือกให้มันตั้งฉากนะครับ สิบมิลลิเมตรครับ draft สิบห้า องศา นะครับ โอเค ถูกต้อง ต่อไปนะครับ เราจะทำการวาดชิ้นส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนะฮะ โดยที่ไปที่ Sketch นะครับ วาด Center Line ขึ้นมาก่อนครับ ทีนี้สร้างเส้นตัดคร่าวๆขึ้นมา อย่างนี้เลยเลยครับ โอเคนะฮะที่จะทำการ Smart Dimension นะฮะ โดยที่เส้นล่างนี้ให้เป็น สองจุดห้า ครับ กับ เนี่ย งั้นกับยี่สิบห้าครับ โอเค ส่วนข้างบนนี้ให้เป็น เท่าไหร่ อ่า แปดสิบ กับสี่สิบครับ เรื่องนี้ก่อน โอเค ทีนี้ ความห่างที่จุดนี้ครับ เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ความห่างจากจุดนี้เป็น อืม จำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็น สามสิบห้า ครับ โอเค เดี๋ยวทำการวาดวงกลมครับ วาดไปคร่าวๆก่อน ว่าเราจะสามารถกำหนดขนาดมันได้ด้วย Smart Dimension โอเคครับ ทำการ Smart Dimension เลยครับ อ่านงานอยู่ ครับ รัศมี Diameter แปด ครับ ครับ ต่อไปเราจะลากเส้นเชื่อมของมันทั้งหมดนะครับ เนี่ยไล่นี่ไปนี่ครับ ขั้นตอนนี้เราจะยึกยือยึกยือนิดหน่อยนะฮะ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญครับ ก็ลากไปเรื่อยๆนะ อาจจะเห็นว่าไม่ค่อยมีเสียงฮะ จริงๆก็คือขี้เกียจพูดนะฮะ ครับได้มาอย่างนี้ก็ไปที่คำสั่ง lift ครับ ครับเมื่อ lift เราจะ lift แบบ both side เหมือนเดิมนะผมว่าในหนังสือที่มันเป็น second side นี่น่าจะผิดนะครับ ครับเลือกแบบสองมิลลิเมตรครับ ตั้งฉากครับ เลือกแบบ natural ครับ ถูกต้องครับ อ่า หน้าตามันก็จะประมาณนี้แหละ ครับต่อไปเป็นการ อ่า ลืมขั้นตอนใหญ่ไปขั้นตอนหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับ ที่ fillet ครับ fillet เป็นมุมเท่าไหร่ สิบมิลลิเมตรครับ เลือกที่ขอบล่างครับ นี่ครับ ถูกต้องครับ โอเคครับ เรามาลงสีกันอีกก่อนครับ คลิกที่ตรงนี้ครับ เบาะนี้เป็นหนัง เป็นยางแล้วกัน สีนี้ครับ โอเคครับ จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ